โอ้ยนี่น่าเกลียดนะครับน่าเกลียดจริงๆเลย <laughs> ข้างนอกมันก็กรอบแล้วก็ข้างในนิ่มๆโอ้ ขอบปากสกจกมาก สวัสดีครับทุกคน ลุงอยู่เกาหลีนะครับ วันนี้ผมจะทำอาหารไทยนะครับ อาหารนี้เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่ผมชอบที่สุดในอาหารไทยนะครับ มันคือไข่ลูกคอยนะครับ ไข่ลูกคอย ผมชอบมากๆ ผมชอบ ก็เลยวันนี้ผมจะทำไข่ลูกคอยนะครับ ผมไปซื้อก่อน แล้วก็เตรียมของไว้ก่อนนะครับ ใกล้ๆถึงแล้วนะครับ เดี๋ยว มาถึงแล้ว เย้ โอเค ผมมาซื้อ หอมใหญ่ครับหอมใหญ่หอมใหญ่อยู่ไหนไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน หอมใหญ่อยู่ตรงไหนเนี่ยหอมใหญ่ เจอแล้วหอมใหญ่นะครับ ไข่ ประมาณเท่าไหร่เนี่ย 4,300 วอนทำไมถูกไม่ส่ง ว้าว เขียนไม่ได้โอเคอันนี้ก็ได้ น้ำมัน เจอแล้วนะครับที่นี่นะครับเจอแล้วน้ำมัน น้ำมันก็มีหลายแบบเลย <laughs> เอาถูกๆเอาถูกๆดีกว่า นี่ 3,200 วอน อันนี้เป็นโปรโมชั่นนะครับ โอ้ อันนี้ก็5 มิลลิลิตร 1,450 วอน ถูกมาก 900เอานี่ก็ดีกว่า เอานี่นะครับ เรียบร้อย เอานี่ดีกว่านะครับ เอานี้ ถูกกว่านิดนึง แต่ปริมาณมันน้อยกว่านิดนึง <laughs> ซื้อขนมด้วย ทุกคนใครมาเกาหลีก็ต้องกินด้วยนะครับ อันนี้ ย่างหอมใหญ่อร่อยมากนะครับ ลองกินดูนะครับ เอา Pringles ชีสด้วย Pringles ชีสนะครับ เจอแล้วนะครับ ดูมา ไอศครีมปลาทอง <laughs> ชอบมากนะครับ โอเคเรียบร้อยแค่นี้ก่อน รีบกลับบ้าน หิวข้าวมากนะครับหิวข้าวมากว้าซื้อของเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ซื้อถุงนะครับ อ๋อต้องถือไป แต่ซื้อถุงก็มาเสียตังค์แล้วก็ไม่ได้ซื้อ ของไม่เยอะก็ซื้อไปนะครับ รีบกลับบ้านก่อน หิวข้าวแล้วก็ต้องเดินไปอีก ถึงจะ โอเคทุกคนเตรียมของเสร็จแล้วนะครับ หอมใหญ่ น้ำมันหอยไข่แล้วก็น้ำมัน แล้วก็น้ำตาล แล้วอันนี้คือน้ำปลานะครับ เดี๋ยว ต้มไข่ก่อนนะครับต้มไข่ก่อน ทำ หอมใหญ่ ตัดไว้ก่อนนะครับ โอ้น้ำเดือดแล้วน้ำเดือดแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆใส่ มัน ตัดบางๆนะครับตัดบางๆ มันมีเวลาว่างก็แล้วก็อาหารทำเพิ่มนะครับ อันนี้คือจะทำ ผัดกะเพราหมูสามชั้นนะครับ หั่นหมูไว้เสร็จแล้วก็ แล้ว เต้าหู้ปลาด้วย ว้าว ต้มไข่เสร็จแล้วนะครับ ค่อยๆค่อยๆออกมาเนี่ยแตกแล้วเนี่ย <laughs> โอเค เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยนี่น่าเกลียดนะครับน่าเกลียดจริงๆเลย <laughs> แต่ก็มันกินได้อยู่ กินได้อยู่นะครับไม่เป็นไรหรอก ไข่เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทอดนะครับแต่ว่าทุกคนระวังคืออันนี้ก็ต้องตรงนี้มันเปียกอยู่ใช่ไหมครับต้องทำให้แห้งก่อนเราเอาทิชชู่มาเช็ดหรือมันต้องแห้งนะครับเพราะว่าถ้าเปียกน้ำอยู่เราก็มาใส่ในน้ำมันแล้วก็มันกระโดดขึ้นมานะครับระวังนะครับ โอเคน้ำมันก็เดือดร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่ ค่อยๆนะครับค่อยๆใส่นะครับค่อยๆใส่ โอเค โอ้
Okay.
ทอดไข่นะครับทอดไข่ น้ำมันใส่แค่ประมาณครึ่งไข่ก็ได้ครับ แล้วก็หมุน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  ขยับขยับขยับหมุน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  ขยับขยับขยับหมุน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  ขยับขยับขยับ ไหนเนี่ย ทำให้ไข่ ทอด ทุกมุมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เป็นแบบนี้ว้าว ว้าวเยี่ยม ว้าวไข่มันเรื่องเร็วนะครับไข่ก็เสร็จแล้วโอ้สวยดีสวยดีใช่ไหมครับ ทำให้กรอบๆมันดีนะครับ อร่อยจริงๆเลย โอเคไข่สุกเสร็จแล้วนะครับ ถ้าเสร็จหมดแล้วก็เดี๋ยว เอาไว้ที่มันจะไว้ก่อนนะครับ ว้าสวยดี สวยดีจริงๆเลย ใส่น้ำมันนิดนึงแล้วก็ใส่หอมใหญ่ที่ หั่นไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับโอเค ผมชอบหอมใหญ่อะไรก็ใส่เยอะนะครับ ไฟก็ไม่ต้องแรงมากนะครับประมาณกลางๆก็ได้ก็ทำให้หอมใหญ่สุกๆมันเรื่องๆไปนะครับ โอเคกำลังเรื่องเป็นแบบนี้แล้วก็ใส่น้ำนิดนึงนะครับใส่น้ำนิดนึง น้ำประมาณครึ่งแก้วก็ได้ครึ่งแก้วก็ได้นะครับครึ่งแก้วแล้วก็ใส่น้ำมันหอย ใส่น้ำมันหอยนะครับ ประมาณ1ช้อนครึ่งก็ได้นะครับ1ช้อนครึ่ง โอเค1ช้อน ครึ่งโอเคเรียบร้อย แล้วใส่น้ำตาล ใส่น้ำตาลนะครับ ใส่น้ำตาลประมาณ2ช้อน2ช้อนก็ได้นะครับ2ช้อน แล้วก็2ช้อนโอเค เรียบร้อย แล้วใส่น้ำปลาก็ประมาณครึ่งช้อนนะครับครึ่งช้อน ชู แล้วก็ถ้า ชิมแล้วก็มันอันไหนไม่พอ ก็ใส่เพิ่มนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ซอสนี้ ราดไข่ข้างบนนะครับ โอเคเรียบร้อยเสร็จแล้วแล้วก็ ราดข้างบนนะครับอย่างนี้ ใช่ ว้าว ว้าว แล้วเป็นแบบนี้โอเคนะครับ สุดยอดเลยสุดยอดเลย แล้วต้นหอมแรกเอามาตกแต่งนะครับ ว้าวน่ากินน่ากินจริงๆเลยสุดยอดเลยนะครับ โอเค นี่เสร็จแล้วก็ เทียมหั่นนะครับ เยอะๆก็อร่อยนะครับ หอมดี ใส่ วัตถุดิบ หมูกับอันนี้นะครับ โอ้หมูเยอะหรือเปล่าเนี่ย เยอะมากจริงๆว้าวเยอะมากอ่ะเยอะหมดแล้ว ใกล้สุกแล้วก็ ใส่ซอสผักกะเพรานะครับ ว้าว สุดยอดเลย เดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วก็ใส่ต้นหอมแรกนะครับ ทำให้ดูดีขึ้นสวยๆ โอเค ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมครับอันนี้ ใส่วัตถุดิบอะไรก็ได้ถ้า ไม่เอาหมูก็ใส่กุ้งก็ได้นะครับ โอเคทุกคนเสร็จแล้วนะครับตาดาดาดาตา ตาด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 าว้าวสุดยอดเลยน่ากินจริงๆเลยนะครับ มีกินกับกิมจิด้วยนะครับอันนี้กิมจิต้นหอมแรกแล้วก็อันนี้กิมจิน้ำก็เรียกว่ามุลกิมจินะครับมุลกิมจิ ว้าว <coughs> หิวจริงๆเลยนะครับเนี่ย ผักกะเพราหมูสามชั้น ทำไมออกมา อืม อืม เห็นไหมครับทุกคนเนี่ยไข่ลูกเขยไข่ลูกเขยนะครับ กินก่อน อืม ข้างนอกมันก็กรอบแล้วก็ข้างในนิ่มๆมันโอ้ กรอบปากสกจกมาก กรอบปากสกจกคือเป็นภาษาเกาหลีเป็นแปลว่า ข้างนอกก็กรอบแล้วก็ข้างในก็นิ่มๆเหมือนเกาหลีนั่นแหละครับ พูดแบบนี้มันเป็นภาษาวัยรุ่นนะครับ 와 대박 맛있네요. ซอสหวานเค็มด้วยอร่อยมากๆนะครับ นะครับ ให้ลูกเขยแล้วก็ ข้างบน วางกิมจิด้วยนะครับวางกิมจิตอนแรกนะครับ ว้าว คุณไหมครับ เนี่ย อืม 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 โอเคทุกคน หมดจานแล้วอิ่มแล้วนะครับโอ้กินหมดแล้วนะครับ โอ้กินคนเดียวแล้วก็กินไข่ห้าฟองไม่ได้อิ่มมากๆนะครับ วันนี้ผมทำไข่ลูกเขยนะครับโอ้ผมดีใจมากเพราะผมได้กินอาหารที่ผมอยากกินมากนะครับผมชอบไข่ลูกเขยมากๆจริงๆนะครับ แล้วก็ใครๆอยากจะทำไข่ลูกเขยก็ลองดูคลิปของผมด้วยนะครับ คนเกาหลีก็ทำได้ก็ทุกคนก็ทำได้จริงๆนะครับแน่นอนนะครับ โอเค วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับใครๆพอใจวิดีโอนี้ก็เขียนคอมเมนต์หน่อยแล้วก็กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย